อภิสิทธิ์หยอกล้อสื่อ แต่ไม่ตอบปมชายแดนไทยกัมพูชา ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภา ภายหลังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจร Entertainment Complex วุฒิสภา ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาได้เข้าไปสอบถามนายอภิสิทธิ์ เรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเป็นประเด็นร้อน แต่นายอภิสิทธิ์บ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถาม และพูดติดตลกแซวช่างภาพว่า การเดินถอยหลังของช่างภาพเป็นการออกกำลัง ได้ฝึกกำลังขาและสมองด้วย ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงเรื่องชายแดนกัมพูชาอีกครั้ง แต่นายอภิสิทธิ์ระบุว่าไม่เป็นไร ช่างภาพจึงแซวนายอภิสิทธิ์ว่า อาจารย์เดินถอยหลังเก่งมาก ทำให้นายอภิสิทธิ์ยิ้มและกล่าวว่า ถึงได้บอกว่าต้องฝึก ดีสำหรับสมองและผู้สูงอายุ ผู้สื่อข่าวได้แซวเรื่องผลฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลได้แชมป์ นายอภิสิทธิ์กล่าวทันทีว่าเพิ่งเริ่มต้น ส่วนทีมแมนยูดีแล้ว ไม่ตายไม่ฟื้น ก่อนที่นายอภิสิทธิ์จะเข้าลิฟต์ไปทันที